วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX สำหรับใครที่สนใจและมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits กด game pass รับฟาร์ม บริการกด gem ให้กับ All Star และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับ สนับสนุนโดย iHAVECPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ครบวงจร จัดส่งฟรีทั่วไทยประกอบไวหายห่วงสำหรับใครที่สนใจอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือจะประกอบคอมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมโอเคครับผมสวัสดีผมท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแจก Code นะครับประจำอัปเดตคิรัวแล้วก็กอนนะครับจริงๆคือมันจะมาช่วงที่คิรัวกอนมาหรือว่าหนวดขาวกับโกดีโรเจอร์มานั่นแหละนะครับสำหรับ Code นี้นะก็คือครบแล้วนะครับผมหนึ่งล้านไลค์นะครับของ All Star Tower Defense นะครับทุกคนอันนี้นะฮะนี่ครับทุกคนก็ใครที่ใส่ก็จะได้ EXP ตัวนี้ไปหนึ่งตัวนะครับแล้วก็เพชรอีกประมาณหกร้อยห้าสิบเพชรนะครับทุกคนและอันนี้นะครับผมก็คือ Code หกร้อยห้าสิบเพชรนะครับแล้วก็จะมี Code อื่นๆอีกมากมายนะครับใต้คลิปถ้ามันใช้ไม่ได้แปลว่าหมดอายุแล้วและสำหรับใครที่ใส่ Code อันนี้แล้วไม่ได้เพชรนะครับแนะนำให้ไปใส่ในเซิร์ฟ V นะครับทุกคนเพราะว่าบางเซิร์ฟมันยังไม่ถูก shutdown นะตัว Code ก็อาจจะยังไม่ได้ใส่เข้าไปฉะนั้นใครที่จะใส่แนะนำให้เข้าเซิร์ฟ วี ไอ พี แล้วใส่นะครับผมแถมได้ตัว EXP หกดาวตั้งหนึ่งตัวนะครับทุกคนโอเคในวิดีโอนี้มีประมาณนี้ครับถ้ามี Code อะไรอีกเดี๋ยวผมจะมาประกาศให้นะครับผมคลิปสั้นๆมีแค่นี้ครับใครที่ใส่แล้วอย่าลืมที่กดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมเจอกัน Code หน้าครับบ๊ายบาย